ก่อนพะเนาะ เห็นปะ
อุ้ย
หอมไหม เอาเห็นดังมากเลยทาง TikTok และทาง YouTube
ก็มันคือขนม
มันก่อนขึ้นมานอตี ใส่ตู้เย็นใส่ได้ลูก แต่ว่าอย่าไปใส่ต้มไก่เด้อ ฟองออกดังยากออกใหญ่แล้วเนาะ กับสบู่สมุนไพรอิงออนครับ อาบน้ำนะครับ ฟองสบู่เยอะ ผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงออน ปกติแล้วนะครับ ราคาก้อนละ
35
39 บาท
39 บาท
39 บาทนะครับ ก็เป็นก้อนนี้ได้พี่น้องครับ ก้อนนี้เป็นก้อนทดลองนะครับ เป็นก้อนทดลองสำหรับสบู่สมุนไพรอิงออน สวยจริงเหมือนอุ๋งอิ๋งก็ต้องอิงออน เพราะมันจะได้ความสวยเขาบ่ลูก
บ่จ้ะ
รู้สึกว่า เพราะฉะนั้นนะครับ หน้าเวทีนะครับ วันนี้เรามีสูตรทดลองมา เพราะผมมีบูธงานมาขายนะครับ ปกติเราจะมีบูธงานมาขายแล้วก็มาแจกหน้างานด้วยนะครับ แต่วันนี้อ่ะ อุ๋งอิ๋ง หมอนอิง ไดมอนด์ มายูโร น้องโซเฟีย มาแจกสบู่อิงออนให้พี่น้องได้ใส่ลองเบิงนะครับ อันนี้เป็นก้อนทดลองนะครับ เป็นก้อนทดลอง แต่เป็นก้อนน้อยๆ ซื่อๆ ได้พี่น้อง
อย่าโยนเด้อ มันถืกหัว
ถืกหัวแตกเลยเนี่ย อาโซเฟียไปยูโรไปเลย ช่วยกัน
ไม่
เอางั้นลูกไปหยุดไปหยิบเอา หยิบเอาแล้วแจกให้พี่น้องนะครับ จำนวนจำกัด ไม่อย่าง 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 อย่าลืมลูกไปเด้อ น้องโซเฟีย ดูเลย พี่น้องลองใส่ลองเบิ่งนะครับ เป็นสมุนไพรแท้นะครับ อันที่แจกอยู่กับพี่น้องที่นี่คือเป็นสูตรมะขามนะครับ สูตรมะขามและอีกสูตรหนึ่งเลยเป็นก้อนสีส้มๆ นะครับ เป็นสูตรส้ม สูตรส้มมะละกอนะครับ แล้วก็ก้อนสีขาวๆ ก็จะเป็นทำจากน้ำนมจมูกข้าวนะครับ นี่ต้องฟังจากผู้เราใส่ประจำ เบิ่งกันแล้วผู้ดีนะพี่น้อง นี่มั่นใจอีก
สูตรมะขามมันไปใส่ต้มไก่
สูตรอุ๋งอิ๋ง ยังก่อน สูตรมะขาม
ใส่ต้มไก่
ใส่ต้มไก่
โอ้ มื้อนั้นล่ะ นึกว่าแต่มันเป็นขนม เลยเอาไปแช่ตู้เย็นเลย
เอา เอาอยู่นี่แม่นอีหลีติลูก
เอ้า ก็สิตัวอีหยังจ้ะ ขนม
อาจารย์พร้อมหรือยัง ถ้าไม่พร้อมผมจะแจกต่อนะ โอเค เอาเพลงนี้จบ เราจะแจกต่อมา และมิสซีรีด้วยนะคะ มอนิโต้ครับ โอเคครับ ตาดี
จ้ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
จ้ะ
โอเคครับ พี่มอส ขอบคุณครับ
อยากเอิ้นอ้ายว่าหลายใจค่ะ ไปไหน ได้ค่ะ บ่ฮู้จ้า บ่แม่นฝันอีกแม่
จริง ถามอุ๋งอิ๋งสิรู้เรื่องนี่เด้ อยู่กับย่าพ่อกกโพเฮานี่เด้
บรรยากาศนะคะ วันนี้เป็นงานฟรีนะคะพี่น้อง
เปิด ขึ้นไปไหว้สักการะที่นี่เด้ อาศัยเพิ่งพาบารมีเพิ่น
มาถามเลขหนู หนูก็บ่ฮู้แล้วจ้า
บอกลูกๆ ตั้งแต่ 0 ฮอด 9
วันนี้งานฟรีนะคะ
อ่ะ ไปอาจารย์ เดี๋ยวจะเข้าสู่พิธีการอีกสักครู่หนึ่งนะครับ
คนเยอะมาก มันเป็นอันนี้ไหม ใช่
ละอ้ายเอ๋ย น้องนี้ฮักแน่นๆ บ่เป็นได้ อ้ายอย่าหวานคารมมาหยอกไก่ และย้านแต่หวานปากหมอ นั้นมาล่อให้มนต์ตาย หลายใจบ่นอปากหวานแม่นบ่ถ้อยคำว่าอ้อยใจ เห็นหน้าว่าหาเอิ้นที่รักเอิ้นแฟนของอาย และย่านบ่ใจบ่ใจ เว้าหลายเกี่ยวพาลมลง สาวไทยบ้านนานา ย่านว่าสิขาดลาดลง อย่ามาตีแถลงลง เกี่ยวผ้าคือหมาหยอกไก่ สาวบ้านนอกนา ภาษาซื่อๆดอกอาย และย่านมาตัวหัวใจ ให้หลงคิดนำลองลอง คือตัวน้องให้หลงเขาว่าแน่ยานเป็นตาง คือตัวน้องให้หลงเขาว่าแน่ยานเป็นตาง คือหาทางที่อันมันเมียนให้ลองหลอกฟังใจ จังแม่นอายว่าง่ายเอาเหลือ หาทางเพื่อหาให้เหลือไกลโจจะไว้สูงใจเด้อพี่ อย่าเอิ้นอายว่าหลายใจ ได้บ่น้อยเกี่ยวใจผู้ใดแน่ ตามจีบสาวหลายคนนะแจกไล่หล่นนะสาสายอายแม่ คงแชทอ่อนอ่อนแอ นั่นแม่มายังหลับตา เอิ้นว่าคนหลายใจ ที่ไม่ใช่ไหมพบใครก็หวานตา เคยได้เห็นจังจัง อยู่หลายครั้งจึงหานกล้ามา หลบลอยใจผู้ใดมา เกี่ยวผ้าปากหวานระหาเนื้อใจ แบบใดนอใจของอาย แบบใดนอใจของอาย ทั้งอายทั้งเกี่ยวทั้งแม่ หักตัวหรือว่าหักแท้ ได้แน่จังแม่นจริง อีหลงซึ่งยิงละท่าใจไม่มัน จะตัวใจกันละท่ามันไม่ใช่ อย่าเอิ้นว่าคนหลายใจ อย่าเด้อาย ขอบพระคุณค่ะ
ปิดก่อนสาว